สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองรีวิวนะครับกิ๊บมือยิงลูกระเบิดนะครับ เป็นงานของ King Arm นะฮะ ก็อย่างแรกนะครับเริ่มจาก การใส่กระสุนก่อนนะครับก็ใส่ไปได้รูละสี่เม็ดนะครับมันมีทั้งหมดหกรูก็ไปคูณกันเอาเองนะครับส่วน ก่อนจะใช้งานเนี่ยฮะต้องกดตูดก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อัดแก๊สลงไป นะครับลองดู นะครับถ้าเกิดอยากให้แรงๆมากก็อัดเยอะหน่อย นะครับเรียบร้อยครับเสร็จนะฮะเรามาดูที่ตัวกิ๊บมือกันครับก็คือนะครับเวลาจะเอาลูกออกก็ ดันตรงนี้นะฮะดันเข้ามาแล้วก็งัดขึ้นเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเปิดเราก็จะสามารถเอาลูกเข้าได้ นะครับเวลาปิดก็ดันลงไปนะครับลูกก็จะไม่ตกด้วย นะครับสำหรับวิธีการยิงนะฮะก็คือดึงสลักลงมาครับแล้วก็เหนี่ยวไกตัวกดสลักเห็นไหมฮะมันก็จะดันออก นะครับ ตอนนี้ก็ safety เอาไว้ก่อน นะครับเรียบร้อยโอเคครับเรามาทดลองยิงดู โอเคนะครับก็จะมีนู่นนะฮะ ดึงสลักลงนะครับ แล้วก็เล็งแล้วก็ แรงนะฮะแรงมาก สังเกตได้นะครับดู เห็นไหมครับกระจายหมดเลย นี่นะฮะ โอเคครับสำหรับกิ๊บมือยิงลูกระเบิดนะฮะใส่ปืนก็สวยนะครับถ้าเกิด สมมุติว่า อยากจะเน้นเท่นะฮะยังไม่ได้อยากยิงก็เอาลูกออกนะฮะปิดฝาก็จะเป็นเหมือนไฟฉาย เห็นไหมครับ ใส่เท่ๆหล่อๆได้ฮะใครสนใจก็ติดต่อมาได้